สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่ออบหลวงนะครับ หรือว่าเป็นร่องน้ำลึกเป็นโพรงขนาดใหญ่นะครับ ก็ นี่ฮะเห็นตรงนี้เนี่ยอาจจะดูไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่า นู่นนะครับที่อยู่ตรงหน้านะครับ แล้วเห็นด้านนู้นนะฮะเป็นสะพานอยู่ด้านบน นะครับ แล้วก็มีคน กำลังเดินอยู่นะฮะ นี่ครับสูงเข้าไปเห็นขนาดนะครับ นี่ครับกำลังเดินอยู่นะครับ ท่าทางกล้าๆกลัวๆนะครับ นี่ครับ สูงมากนะครับเท่ากับตึก เป็น10 ชั้นนะครับ นี่ฮะ ขยายออกมาให้ดูให้เห็นนะฮะ นี่ครับ จะได้เห็นขนาดของออบหลวงนะครับ แล้วก็ลำน้ำแม่แจ่มนี่ครับที่ไหลผ่านลงมานะตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ น้ำแม่แจ่มเนี่ย ไหลมาจากอำเภอแม่แจ่มนะครับ แล้วก็จะไปลงแม่น้ำปิง นะฮะนี่ออบหลวงแล้วก็เป็นร่องน้ำ นะครับ ผ่านโขดหินคดเคี้ยวนะครับ หลังจากนี้ก็จะผ่านโขดหินต่างๆนะครับ ก่อนจะไปออกแม่น้ำ ปิงนะครับ นี่ครับ ใหญ่จริงๆครับ ดูเทียบกับขนาดคนนะครับ สุดยอดมากเลยครับ ถ้าใครมีโอกาสก็แวะมาครับ ออกมาจากอำเภอฮอดมุ่งหน้าสู่ทางแม่เสลียง ออกมาได้ไม่กี่กิโลนะครับ สัก10 กิโลได้นะครับ ก็จะเจออุทยานแห่งชาติออบหลวงนะครับ หรือถ้าจะมาจากทางแม่แจ่มก็ เลยน้ำพุร้อนเทพนมมาเข้าเส้นที่จะไปแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็จะเจอตรงนี้เช่นกันครับผม ออบหลวงครับผม